สวัสดีค่ะหอมจาก Toyota นะคะ วันนี้เราก็จะมาพาชมนะคะ รถส่งมอบ ฟอร์จูนเนอร์ รีเจนเดอร์ รุ่น 2.4 ขับ 2 นะคะ ราคาคันนี้สีขาวมุกหลังคาดำนะคะ จะอยู่ที่ 1,584,000 บาท อันนี้คือรวมราคาสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมรอบคันกันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเห็นได้เลยว่าจะ เป็นไฟ LED นะคะ เป็น Full LED นะคะ มี Daytime Running Light มาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกมาพร้อมเลยนะคะ นี่นะคะ ลองกดปลดล็อกดูนะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ จะเป็น smart key นะคะ ถ้า เวลาส่งมอบนะคะ จะได้รับในส่วนของกุญแจ 2 ดอกนะคะ รบกวนลูกค้าตรวจสอบให้ดีนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะได้ล้อแม็ก two-tone ขนาด 20 นิ้วนะคะ ลูกค้า จะเป็นลายแบบนี้เลย เฉพาะรุ่น Legender นะคะ ตัวนี้จะมีกล้องรอบคันด้วยนะคะ วิธีการเปิดนะคะ ลูกค้าก็สามารถเปิดได้กดล็อกกดปลดล็อกผ่าน โดยไม่ต้องใช้รีโมทได้เลยกดล็อกก็คือเช็คได้เลยนะคะ ภายในตัว 2.4 นะคะ จะเป็นเบาะดำสลับแดงนะคะ 2.4 2.8 ขับ 2 นะคะ 2.4 ขับ 4 นะคะ ก็จะเป็นภายในแบบนี้เลยนะคะ กุญแจก็จะเป็นระบบ smart key นะคะ ตัวนี้จะมีตัวกระจกตัดแสงอัตโนมัติมาให้แล้วนะคะ มีไฟ ambient light มาให้นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีแท่นชาร์จไร้สายตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าหากสตาร์ทรถก็จะเห็นได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาลองเหยียบเบรกสตาร์ทกันเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าจอตัวนี้ก็จะเล่น Apple CarPlay ได้นะคะ สามารถ เชื่อมต่อบลูทูธ เล่นได้ปกติเลย ตัวแอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จไร้สายนะคะ ลูกค้า ตัวหน้าจอ MID นะคะ มาตรวัดนะคะ อันนี้จะเป็น ปุ่ม Cruise Control นะคะ ควบคุมความเร็วนะคะ ตัวนี้จะมี Paddle Shift นะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จากตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชม คันนี้จะมีกล้องรอบคันด้วยนะคะ เพียงแค่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ตัวกล้องรอบคันก็จะทำงานทันที อันนี้ข้างนี้จะเห็นได้ว่าเปิดประตูอยู่เนาะ ตัวกล้องจะอยู่ที่กระจกทั้งสองข้างนะคะ ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะคะ ใต้โลโก้นะคะกดสตาร์ทเหยียบเบรกให้สุดนะคะ สตาร์ทแล้วก็ปิดตรงนี้เลย กระจกจะเป็นออโต้ทั้ง4บานนะคะ เดี๋ยวพาชมไฟนะคะ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ลูกค้า ก็จะมาชมภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังตรง ก็จะตกแต่งด้วยสีแดงนะคะ อันนี้ก็จะมีไฟ Ambient Light นะคะ ลำโพงตัวนี้จะเป็น 6 ตำแหน่งนะคะ ถ้าเป็นตัว Fortuner Legender 2.8 ขับ 4 นะคะ ภายในจะเป็นดำสลับขาวนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีขาว ตรงเบาะก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีscuff plate นะคะ เฉพาะรุ่น Legender นะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นพรมเฉพาะรุ่น Legender นะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นกระจกออโต้เหมือนกันนะคะ กันหนีบทั้ง 4 บานนะคะ มีไฟ Ambient Light เหมือนกันนะคะ ด้านหลังก็จะมีรูชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีรูปลั๊กไฟ อันนี้จะเป็น USB นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น แอร์ด้านหลังนะคะ สามารถปรับออโต้ได้นะคะ เดี๋ยวพามาชมด้านหลังนะคะ ตัวไฟท้ายเขาก็จะเป็น LED นะคะ ฝาท้ายสามารถเปิดจากรีโมทก็ได้นะคะ แบบนี้ นะคะ จะเป็นไฟ เปิดปิดอัตโนมัติพร้อมระบบกันหนีบนะคะ เดี๋ยวมาลองระบบกันหนีบกันนะคะ โอเค ก็คือถ้าหากเราก้มเก็บของอยู่เนี่ยค่ะ เขาก็จะกันหนีบให้อัตโนมัตินะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งระบบก็คือ Kick Sensor เดี๋ยวเรามาลองตัวระบบ Kick Sensor นะคะ ตัวเซ็นเซอร์เขาจะอยู่ใกล้ปลายท่อนะคะ ปลายท่อจะอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ถอยออกนะคะ เบาะนะคะก็จะสามารถพับเก็บแล้วก็เอาขึ้นไปห้อยแขวนไว้ได้นะคะ นี่เอาขึ้นห้อยตรงนี้ได้เลย ก็คือเพิ่มที่เก็บสัมภาระได้นะคะ ถ้าจะเตะปิดก็เหมือนเดิมค่ะ ติดแล้วเอียบออกเลย เซ็นเซอร์เขาจะอยู่ตรงปลายท่อนะคะ วันรับรถอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เช็คตรงยางอะไหล่นะคะ ยางอะไหล่ตัวนี้มันจะเป็นล้อแม็กนะคะ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าเอ่ย
สำหรับวันนี้ก็ขอจบรีวิวรถส่งมอบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้าอยากดูรีวิวรุ่นอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ